เบื่อเบื่อ
สวัสดีครับทุกคน เอามาเล่นแบบนี้กัน เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น <laughs> เอ๊ะเมื่อกี้เราทำอะไรนะ อ้าวเมื่อกี้จะทำอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน ใครที่จะไปรู้ใจว่าเพื่อนมึงเป็นอะไรของมึง
<laughs> มันเราเราไปฝั่งไหนนะ
สกูดี้ผลิตแค่
เราจะรีวิวตัวนี้กัน ส่วนนายเป็น Skibidi Toilet นะ อ่า
เรารีวิว
นี่กดตัวนี้เพื่อเลือก
คนเลือกตัวไหนดี ตัวไหนดีให้ผม
นี่คืออะไร
ไอเจ็ตแพ็ก
เป็นไม่เห็นได้เลย
กดไม่ติดอันนี้มันบินได้เหมือนกันเราไปฝั่งไม่ดีแล้วกันสู้กับดี Titan camera
อันนี้คือตรงปืนตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้คือ gravity ปืน จะดูดจะดูด Skibidi ทุบลงมากับพื้น อันนี้เป็น rocket ก็คือตรงปืนหน้าปืนตรงนี้
โอ้โดนเลยตีเนี่ย
ตรงนี้คือ hammer ตีตรงนี้นะครับ
อาจทำฉันเหรอ
ถ้าโดน Skibidi จะระเบิดนะครับ
เหยียบตรงนี้
อันนี้เป็นพ่นไฟตรงนี้
เหยียบได้
เป็นตรงหน้าอกครับ
ไม่หาเรื่องเหรอไอ้ไอ้ลัสสปีกเกอร์แมนหาเรื่องเหรอ
โอ้ไม่ มีคนเป็น
มันบินไม่ได้ทุกคนนี่คือการเหยียบไอ้เพื่อนก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้เพื่อนเสียงหรือเปล่า
เป็นไงอ่ะ
บินไม่ได้อ่ะ
เล่นใน iPad
เล่นในคอมปั่นบินได้คอมบินด้วยนะ ถ้าเล่นในคอมปั่นถึงสามารถบินได้ต้อง iPad ดีๆถึงบินได้
ต้องเล่นในคอมสิหรือซื้อไอคีย์บอร์ดนั่นมาต้องซื้อคีย์บอร์ดนั่นมาน่ะถึงจะบินได้
ต้องกดค้างนะทุกคน
หรือจะเล่นในคอมหรือโน้ตบุ๊กอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย
ไอ Titan camera นี่ โอ้ยแหละไอแบบผมโคตรห่วยเลย ทุกคนไอแบบผมห่วย ค้าง
ดูด
กำลังจะหายแหละแล้ว ทุกคนดูสิมันไปทางอื่น ทุกคนรู้ยังไอแบบผมห่วยขนาดนี้ โอ้ยจะตายอยู่แล้ว
อย่าพูดขาด ถ่ายคลิปอยู่
อยากไปไม่อยากไม่มานะ
อะไร
พี่สาวคลิปเสีย ตก ตก อือ โอ้ยลูกกระบาด จะค้าง
ฆ่าเขาให้ได้นะครับ
ตายแล้ว
นี่ไร้ประโยชน์จริงๆ
นี่ตัวนี้ก่อนมันก็เหมือนกันนี่แหละตัวข้างเหมือนกับตัวสีเหลือง ตัวข้างเหลืองมันเหมือนกันนี่แหละ ก็จะเป็นสี
กดอ่านไม่รู้เรื่องแล้ว
ถ้าไม่ชอบนะก็ไม่เคยเห็นเครื่องหมายที่ผมก็ไม่ชอบ แต่ผมโคตร
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ตายแล้ว ให้ผมว่ามันได้แค่
สำเร็จ
โดนเผา แบบผมโคตรเหล็กเลย
เดี๋ยวบายก่อนนะ
ถ่าย